ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆวันนี้นะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดดาบ หนึ่งเล่มนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูของใหญ่ยาวๆกันนะครับ ความยาวรวมด้ามนั้นนะครับ33 นิ้วครึ่งนะครับ มีดดาบของหลวงพ่อเทศนะครับ วัดสระทะเลนะครับ นี่นะครับดูความสวยงามนะครับ ด้ามเดิมฝักเดิมนะครับ ไปรัดหวายมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำ ปลอก ตัวนี้ใหม่นะครับ เพิ่มอายุความสวยงามนะครับ แล้วก็นะครับความคงทนนะครับ ไม่มีโยกนะครับ ยืดอายุการใช้งานไปอีกนะครับรักษาดูแลนะครับ บำรุงไว้นะครับมีดหลวงพ่อ มีดดาบหลวงพ่อเทศนะครับวัดสระทะเลนะครับ นี่นะครับดูไม้นะครับ มีดดาบเล่มนี้นะครับ มีอายุนะครับ120 กว่าปีนะครับ ก็ทิ้งร่องรอยให้เราเห็นกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ โด่งดังสมัยก่อนนะครับ ท่านเป็นนะครับ อาจารย์นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมได้ไปเล่าเรียนวิชานะครับ ทำ น้ำมนต์ทำน้ำมันทำ สมุนไพรนะครับเกี่ยวกับวิชาอาคมต่างๆนะครับ ทำมีดทำดาบเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับนี่นะครับ หวายนี้ไปรัดมาใหม่นะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับอีก100 ปีนะครับก็ ไม่เป็นอะไรนะครับอยู่ได้สบายนะครับ อันนี้รอยเก่านะครับรอยเขารัด เก่านะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรสักอย่างนะครับรอยวัดรัดเก่านะครับ แต่ว่ามารัดใหม่เนี่ยใช้หวายนะครับนี่นะครับรอยเก่านะครับ นี่นะครับ ใช้หวายก็ดู แน่นหนาดีนะครับ ยืดอายุการใช้งานไปนะครับอีกยาวนานนะครับ นี่นะครับปลายตรงนี้ไปเฉือนออกสักหน่อยนะครับเพราะว่า100 กว่าปีนะครับมันก็นะครับผุไม่สวยงามนะครับ ก็เลยเฉือนออกไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ดู สวยงามนะครับรัดหวายมาใหม่นะครับ 120 กว่าปีนะครับ หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ ซึ่งว่าเป็นพระอาจารย์นะครับของหลวงพ่อเดิมและหลวง พ่อลุ่งอะไรอย่างนี้นะครับไปร่ำเรียนวิชาด้วยกันนะครับ นี่นะครับเรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ33 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ไปรัดไว้ใหม่นะครับมันแน่นนะครับก็เลยนะครับ ช่างเขาก็เลย เซาะออกนะครับ ให้หลวมนะครับนี่นะครับ ธรรมดานะครับ ไม้มันแห้งมันยุบตัวนะครับก็ รัดหวายแล้วมันก็แน่นนะครับ ดูข้างในนู้นนะครับ เก่าๆอยู่ข้างในนะครับ อะไร อยู่ครบนะครับเพียงแต่ไปบูรณะมาใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อ รักษาไว้ไม่ให้สูญหายไปนะครับ ถ้าไม่บำรุงไว้อย่างนี้นะครับ ผุแล้วก็เปาะผุไปเลยอย่างนี้นะครับแต่ว่า ใบมีดดาบนั้นนะครับสำคัญนะครับ สำคัญ ซึ่งไม่มีผุนะครับ เหล็กก็เหล็กอาถรรพ์อย่างดีนะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับจะเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ ยันตัวนี้เรียกว่ายันสามยันใบพัดนี่นะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับก็ทิ้งเสี้ยนให้เราเห็นนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังนะครับพระคาถานะครับ ไปเข้าคลั่งใหม่นะครับแน่นๆปึ๊กๆเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับให้ดูเนื้อเหล็กนะครับออกเขียวๆนวลๆอย่างนี้นะครับ ยัน ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะครับ มีนะครับเพราะว่าไปร่ำเรียนวิชาจาก หลวงพ่อเทศนะครับวัดสระทะเลด้วยกันนะครับ ก็มียันตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า ยันนะซ่อนหัวนะครับนี่นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีดดาบหลวงพ่อเทศนะครับวัดสระทะเลนะครับ เรามาดูนะครับโอ้โหดูดิครับเนื้อเหล็กออกเขียวๆนวลๆเลยนะครับ นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับ ดูเหล็กนะครับ ฝั่งนี้จะตอกไว้ด้วยนะครับพ.ศ. 2440นะครับ ก็บวกลบคูณหารเอานะครับว่า มีดดาบเล่มนี้นะครับ ได้100 กว่า 120 กว่าปีนะครับ 2440นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับเหล็กมีอาถรรพ์นะครับเหล็กอาคมต่างๆนะครับ ผสมมวลสารเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับเหล็ก นะครับ รูปทรงก็สวยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีด หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ ในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ ตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับเป็นคลื่นคลื่นอย่างนี้นะครับ ช่างแบบโบราณโบราณทำกันสมัยก่อนนะครับ ดูครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับเหล็ก อย่างดีเลยนะครับ ผสมมวลสารต่างๆหลายอย่างนะครับ กว่าจะเขาจะนะครับทำบาดดาบขึ้นมาแต่เล่มนี้นะครับ ใช้เวลานะครับ ตีนวดขึ้นมาให้ได้ที่นะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดตอก นะครับ ร่องเลือดยาวๆอย่างนี้นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะตอกไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นนะครับ วัดนะครับวัดสระทะเลนะครับ ซึ่งก็ นะครับวัดสระทะเลนี่ก็ หลวงพ่อเทศนะครับวัดสระทะเลนะครับ วัดสระทะเลนะครับ สวยงามนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแท้แน่นอนนะครับ มีหลวงพ่อเทศนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เขาก็นะครับเล่ากล่าวขานกันมานะครับว่า หลวงพ่อเทศนั้นนะครับบางวันก็ นะครับถือมีดดาบ เล่มดำๆอย่างนี้นะครับบางวันก็ ถือเล่มออกแดงๆนะครับคือไม้ธรรมดานะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับ ทำดำๆออกมานะครับ ดูให้ดูเนื้อเหล็กนะครับ เหล็ก100 กว่าปีนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ดูครับสวยงามนะครับสัน นะครับหนานะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ ยันตัวนี้เป็นยันสามเหมือนกันนะครับ ยันใบพัดนะครับ เป็นยันที่ หลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่งอย่างนี้นะครับ ใช้ กับวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เป็นคาถาตอกไว้นะครับ กำกับ ไว้บนนี้ก็คือนะครับ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็ยันสามนะครับ เนื้อเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ไปทำขึ้นมาใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ต่อไปนี้สนิมก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่กินแล้วนะครับ เพราะว่าไปทำให้ช่างทำมาใหม่นะครับ แน่นหนานะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ อยู่ไปได้อีก100 ปีก็ไม่ผุนะครับ เพราะว่า ทำมาอย่างดีนะครับ เจาะพับ นะครับ เหมือนโบราณนะครับ ตีเข้าไปนะครับ ช่างฝีมือนะครับ ดูครับความสวยงามคลาสสิกนะครับ เก่านะครับ เฉพาะใบนี่นะครับ เฉพาะใบ 28 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ 28 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ยาวนะครับ ยาวรวมด้ามก็ 33 นิ้วครึ่งนะครับ ซึ่งมีความ พอเหมาะพอดีสวยงามนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ เอาไปปกป้องคุ้มครองนะครับ มีไว้เสริมเพิ่มบารมีนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวในชีวิตนะครับ ท่านที่เกษียณหรือ ข้าราชการนะครับ ไปทำสวนทำอะไรนะครับ นอนสวนนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาไปปกป้องคุ้มครองนะครับ สิ่งที่ เราไปสร้าง นะครับ ที่เราไปพักนะครับ นอนค้างแรมนั้นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่านะครับ จะมีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะครับ พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกปล่อยของอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไปป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้มันเกิดแล้วค่อยมาหาทางแก้นะครับ มันจะลำบากนะครับ หาทางแก้นะครับ เราต้องป้องกันไว้นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยนะครับ เสริมเพิ่มบารมีนะครับ มีไว้นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ มีดาบหลวงพ่อเทศนะครับ วัดสระทะเลนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 33 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบนะครับ 28 นิ้วนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ